สวัสดียามเย็นพี่ๆ FC ช่องใจรักพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะครับพี่ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้เลยนะพี่นะที่เบอร์โทร 0954655834 นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร 0954655834 นะครับพี่ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีพระดีๆมาแบ่งปันพี่ๆ FC กันเหมือนเดิมนะครับพี่แล้วก็เดี๋ยวจะมาแบ่งปันกันในราคาองค์ละ500 บาทนะครับทุกรายการนะครับเอาไปรายการละ500 บาทนะครับไม่มีค่าจัดส่งนะครับพี่ ก็แบ่งปันนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าแบ่งปันกันจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มรายการแรกนะครับ รายการที่1นะครับเป็นพระร่วงนะพี่นะหลังลิ่มนะครับ องค์นี้เป็นพระร่วงหลังลิ่มนะครับสุพรรณบุรีนะครับเนื้อชินนะครับพี่องค์นี้เก่ามากนะครับแล้วสวยเดิมๆสมบูรณ์เลยนะครับพระนะพี่จะมีพวกร่องรอยนะครับพวกคราบกรุนะพี่นะเนี่ยดูคราบกรุนะครับ และดูเนื้อหาพระนะพี่นะเก่าจริงนะครับแบบนี้คือเก่าจริงนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะเนี่ยสำหรับพระร่วงหลังลิ่มนะครับพี่ นี่ดูนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับสำหรับองค์นี้นะครับพี่แบ่งปันพี่ๆ FC นะครับองค์นี้นะครับพี่ เอาไป500 บาทนะครับสำหรับพระร่วงหลังลิ่มสุพรรณบุรีนะครับคาบไข่เก่าๆเลยนะครับพี่นี่ดูนะครับเก่ามากนะครับเก่ามากนะครับ เอา500 บาทนะครับรายการที่1นะครับพี่รายการที่1ขอ500 บาทนะครับ ต่อมารายการที่2นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ รุ่น100 ปีวัดระฆังนะครับปี 2515 นะครับ องค์นี้สวยนะครับด้านหลังมีปั๊มตายางเดิมๆนะครับคราบแป้งเดิมๆยังติดอยู่เลยนะครับพี่ แล้วพระนะพี่กดพิมพ์ได้คมชัดนะครับ เนี่ยพี่ดูนะครับนี่พวกเม็ดไข่ปลานะครับแล้วเนื้อพระนะพี่เริ่มแตกลายงาแล้วนะพี่นะ เริ่มแตกลายงาตามอายุไขของพระแล้วนะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับคราบแป้งเดิมๆยังติดอยู่นะครับพี่ดูง่ายมากนะครับองค์นี้เป็นพระที่ดูง่ายนะครับนี่ดูนะครับเนื้อนี่มีความหนึกมากนะพี่นะเนื้อนี่หนึก นะครับพี่แล้วดูนะครับนี่พิมพ์สวยนะครับขอบพงขอบข้างนะครับสมบูรณ์มากนะครับสมบูรณ์สุดๆนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับ100 ปีวัดระฆังนะครับพี่ เอา500 บาทนะครับเนื้อเก่าๆนะครับมีความหนึกนะครับแบบนี้เลยนะครับพี่ขอ500 บาทนะครับรายการที่2นะครับ สวยเดิมๆนะครับพี่สวยเดิมๆครับรายการที่2ต่อมารายการที่3นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับพี่องค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ ดูขอบข้างนะครับขอบข้างแบบ มีแบบพวกมวลสารนะครับที่เป็นเนื้อแบบเนื้อก้นครกนะพี่เนื้อหยาบๆแบบนี้เลยนะครับนี่ สวยงามนะครับพี่องค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่มีความสวยนะครับนี่เดิมๆเก่าๆเลยนะครับ องค์นี้เดิมๆเก่าๆเลยนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพี่เดิมมากนะครับ องค์นี้เดิมมากนะครับแล้วสมบูรณ์สุดๆนะครับ นี่ <coughs> ดูนะครับร่องรอยนะครับมวลสารต่างๆนะครับอยู่ในเนื้อพระนะพี่นะนี่ และคราบแป้งยังเดิมๆอยู่เลยนะครับนี่เนื้อเนี่ยเขาหนึกอยู่แล้วนะครับพระเกศจดซุ้มนะครับพี่พระเกศจดซุ้มเนื้อนี่มีความหนึกเก่ามากนะครับ องค์นี้เอาไป500บาทนะครับเอาไป500บาทนะครับรายการที่3นะครับเก่าๆเลยนะพี่นะเก่าๆเลยนะครับ ต่อมารายการที่4นะครับเป็นพระร่วงหูยานนะครับพี่องค์นี้เป็นพระเนื้อชินเงินนะครับลพบุรีนะครับคราบกุนี่เต็มองค์เลยนะครับองค์นี้นะครับนี่คราบกรุนี่ทั่วองค์พระเลยนะครับเก่าจริงนะครับองค์นี้เก่าจริงนะครับนี่ดูความสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์มากนะครับสมบูรณ์มากนะครับสำหรับพระหูยานนะครับลพบุรีนะครับเนื้อชินเงินนะครับ เก่าๆสวยๆสมบูรณ์แบบนี้นะครับนานๆจะเจอสักหนึ่งองค์นะครับสภาพสมบูรณ์แบบนี้นะครับนี่แล้วดูคราบกรุนะครับนี่เป็นธรรมชาติสุดๆนะครับองค์นี้เป็นธรรมชาติสุดๆนะครับใบหน้าใบตานะครับ ความเก่าในเก่าชัดเจนอยู่แล้วนะครับสำหรับพระร่วงหลังพระร่วงหูยานนะครับลพบุรีนะครับเนื้อชินเงินนะครับสวยมากนะครับสวยมากนะครับเอา500บาทนะครับรายการที่4นะครับ500ต่อมารายการที่5นะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อสำริดนะครับแบบนี้ไม่ทราบสายนะครับว่าเป็นของหลวงพ่อท่านใดนะครับอาจจะเป็นทางสายใต้นะพี่นะแต่ พระที่หล่อออกมานะพี่เก่านะครับ พี่ดูเนื้อนะพี่นะเนื้อเนี่ยออกสำริดเก่าๆเลยนะครับเนื้อนี่เก่าจริงนะครับสำหรับปิดตาองค์นี้นะครับไม่ทราบหลวงพ่อนะครับขอ500บาทนะครับเนี่ยง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลยไม่มีค่าจัดส่งนะครับเก็บปลายทางก็ได้นะครับพี่สะดวกรวดเร็วทันใจนะครับ นี่แล้วดูนะครับด้านหลังนะครับนี่ เป็นเนื้อหล่อโบราณกระแสโลหะเก่าๆแบบนี้นะครับเป็นพระที่มีอายุแน่นอนนะครับแบบนี้มีอายุแน่นอนนะครับต้องบอกก่อนไว้ว่าหลายสิบปีนะครับพี่อายุแบบนี้หลายสิบปีนะครับเนี่ยเอาไป500บาทนะครับปิดตาสายใต้นะครับ ผมตีเป็นสายใต้แล้วกันขอ500นะครับต่อมารายการที่6นะครับเป็นพระขุนแผนนะครับพี่เป็น บ้านกลางนะครับอันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์10เอกป่ะเนี่ยเป็นพิมพ์10เอกป่ะเนี่ย นี่นะครับเหมือนมีแง่งแง่งบริเวณซอกแขนนะครับแล้วดูคราบรานะครับนี่ พวกคราบรานะครับตามซอกนะครับเก่าๆเลยนี่เห็นพวกแร่ไหมเม็ดแร่นะครับต่างๆนะครับอยู่ในเนื้อพระนะครับองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่เนื้อหาจัดจ้านมากนะครับเก่าสะบั้นเลยนะพี่นะ เก่าสะบั้นเลยพี่ดูนี่แล้วดูมวลสารนะครับเดิมๆชัดเจนแบบนี้นะครับพระดูง่ายๆนะครับนี่ดูพวกกวนพวกแร่ต่างๆนะครับ เดิมๆสมบูรณ์นะครับดูง่ายมากนะครับดูง่ายมากนะครับ สวยงามนะครับนี่ดูนะครับเนื้อเก่าแบบเดิมๆแห้งๆเลยนะครับไม่ได้เพิ่งกดมาเมื่อวานนะพี่นะเนี่ย เก่าจริงนะครับเก่าแบบถึงยุคเลยนะครับถึงยุคเลยนะครับสำหรับ ขุนแผนนะครับบ้านกลางนะครับองค์นี้ขอ500 บาทนะครับรายการที่6นะครับเนื้อจัดมากนะครับองค์นี้เนื้อจัดเก่ามากนะครับเนี่ย500นะครับไม่แพงนะครับขอ500 บาทนะครับเก่าเดิมนะครับ ต่อมารายการที่7นะครับ รายการที่7นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออุตมะนะครับปี11นะพี่นะเนื้อทองแดงนะครับ ด้านหลังเป็น เจดีย์นะครับแล้วก็เขียนว่ากาญจนบุรีนะครับ2510นะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่ออุตมะนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับพี่สภาพผ่านการใช้มาบ้างนะครับแต่ตัวเหรียญมีความสมบูรณ์นะครับตัวเหรียญมีความสมบูรณ์นะครับนี่เหรียญสวยเดิมๆนะครับ เหรียญสวยเดิมๆเลยนะครับนี่เขียนว่าหลวงพ่ออุตมะนะครับเหรียญนี้เอาไป500 บาทนะครับพี่ๆท่านใดอยู่กาญจนบุรีนะครับจัดได้จัดนะครับนี่ หายากแล้วนะครับหายากแล้วนะครับ500นะครับรายการที่7ต่อมารายการที่8นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับที่วัดทุ่งคอกนะครับเนื้อทองแดงนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับสวยงามนะครับพี่เป็นเกจิดังจังหวัด สุพรรณบุรีนะครับแล้วพี่ดูนะครับอักขระรายยันนะครับคมชัดนะครับพี่นี่ ดูนะครับคมมากนะครับตัวเหรียญนะครับพื้นเหรียญนี่ต้องบอกก่อนว่าไม่มีเม็ดฟองอากาศหรือว่าไม่มีรอยตื้นเขินตื้นเบอร์นะครับด้านหน้านะครับเป็นใบหน้าของหลวงพ่อแดงนะครับวัดทุ่งคอกนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยพี่นะขอ500นะครับขอ500นะครับเส้นสายรายยันสวยสมบูรณ์หมดนะครับเอา500 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะครับ500รายการที่8นะครับ ต่อมารายการที่9นะครับเป็นพระ เนื้อดินนะครับพี่พิมพ์ปกโพนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับองค์นี้เป็นเนื้อดินเลยพี่กดเก่าๆเลยนะครับนี่ แล้วดูยันนะพี่นี่ ดูการจานนะครับเป็นจานยันตัวเถาะนะครับ ยังไงองค์นี้เนี่ยหนีไม่ออกจากวัดกลางบางแก้วแน่นอนนะครับแล้วเป็นพระที่มีความคมชัดนะครับในเรื่องของพิมพ์ทรงนะครับสวยเนื้อเก่าๆนะครับสวยเนื้อเก่าๆนะครับนี่ เป็นพิมพ์ปกโพนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนื้อดินนะครับแบบนี้ขอ500 บาทนะครับราคานี้บอกกันเลยว่า สบายนะครับหวานเจี๊ยบนะครับราคานี้หวานเจี๊ยบนะครับนี่ ดูยันนะครับยันหลวงปู่บุญชัดเจนนะครับเอาไป500 บาทนะครับสำหรับ เนื้อดินพิมพ์ปกโพนะครับต่อมารายการที่10นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะครับ วัดธรรมศาลานะครับนี่เป็นเหรียญหล่อคอน้ำเต้านะครับด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะครับ หล่อโลหะเก่าชัดเจนนะครับองค์นี้นะครับโลหะเก่าๆเลยพี่เนี่ยดูนะครับ ไม่ได้เสแสร้งแกล้งเก่านะครับแบบนี้เขาเก่าจริงๆนะพี่นะนี่ดูพวกค่าเบ้าค่าตะกันต่างๆนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับพี่องค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับนี่ ดูเบอร์ตะไบนะครับดูเบอร์ตะไบนะครับแล้วดูโลหะนะครับปึ๊กปักเลยนะพี่นะเนี่ยปึ๊กปักเลยพี่พระมีรอยประกบข้างนะครับชัดเจนนะครับแบบนี้ชัดเจนเลยถูกต้องเลยนะครับนี่ รอยประกบข้างของหุ่นเทียนนะครับแล้วดูกระแสโลหะนะครับด้านหลังนะพี่นะ เก่าเหมือนกันหมดนะครับนี่ ไม่ได้หล่อมาเมื่อวานนะครับอันนี้นะครับเก่าจริงๆนะครับเอา500 บาทนะครับรายการที่10นะครับ ต่อมารายการที่11นะครับเป็นพระขุนแผนนะครับพิมพ์เถาวัลย์เลื้อยนะพี่นะองค์นี้เป็นพิมพ์เถาวัลย์เลื้อยนะครับเก่าๆเดิมๆเลยพี่ องค์นี้เก่าๆเดิมๆเลยนะครับพิมพ์เถาวัลย์เลื้อยนะครับ นี่พี่ดูเนื้อนะครับดูกระแส เนื้อดินนะครับแล้วดูมวลสารต่างๆนะครับเนี่ย จัดไหมเนี่ยเนื้อจัดไหมพี่นี่ดูนะครับเนื้อนี่ละเอียดยิบเลยนะครับเนื้อนี่ละเอียดยิบเลยนะครับนี่แล้วดูนะครับพวกมวลสารต่างๆนะครับ สมบูรณ์มากนะครับองค์นี้สมบูรณ์มากนะครับแล้วด้านหน้านะพี่นะเนี่ยดูนะครับ นี่พวกเม็ดแร่เม็ดกรวดเม็ดอะไรต่างๆนะพี่อยู่ในเนื้อพระนะครับผสมแบบ สวยๆเดิมๆเลยพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับสมบูรณ์มากนะครับองค์นี้สมบูรณ์มากนะครับเอาไป500 บาทนะครับสำหรับพระขุนแผนนะครับพิมพ์เถาวัลย์เลื้อยนะครับพี่เนี่ยขอ500 บาทรายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12นะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อสดนะครับเป็นเหรียญฉันภัตตาหารเพลนะครับ เนื้อทองแดงนะครับสภาพใช้นะพี่นะสภาพใช้เลยนะพี่เป็นเหรียญที่ สวยนะครับเป็นเหรียญที่ยังสวยอยู่นะครับนี่ดูนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับเป็นเหรียญ ที่ระลึกในการถวายภัตตาหารนะครับเนี่ยเนื้อทองแดงนะน่าจะเป็นปีประมาณ 2,500 นะพี่นะถ้าจำไม่ผิดเป็นปี 2,500 นะครับนี่ เหรียญสภาพใช้จริงๆนะครับไม่ได้แกล้งแบบแกล้งเอาอะไรมาปัดมาถูนะครับนี่แล้วดูห่วงนะพี่นี่ การเลี่ยมนะครับเลี่ยมเก่านะครับพี่เลี่ยมเก่านะพลาสติกล้าวลั่นหมดแล้วนะครับ พลาสติกล้าวลั่นหมดแล้วนะครับแล้วราคานะพี่500 บาทนะครับ500 บาทนะครับรายการที่12นะครับ ต่อมารายการที่13นะครับเป็นพระชัยนะพี่นะเป็นพระชัยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับเนื้อสำริดนะครับพี่องค์นี้เนื้อสำริดเก่าๆเลยนะครับเก่าๆเลยนะพี่นะเนี่ยดูเนื้อนะพี่ ปึกเลยนะครับเนื้อนี่ปึกเลยต้องบอกอย่างนี้นะครับแล้วดูนะครับนี่ ให้ดูกันแบบช้าๆชัดๆนะครับวันนี้จะไม่รีบไม่เร่งนะครับเนี่ยให้ค่อยๆพิจารณากันไปนะครับทีละ มุมทีละส่วนนะครับขององค์พระนะครับเพราะว่าพระเนี่ยพี่ก็ชุดนี้ต้องบอกก่อนว่าก็เคยลงขายมาบ้างแล้วนะครับเคยลงขายแล้วนะครับก็ เนี่ยเอามาแบ่งปันกันแบบว่าเอาองค์ละ500นะครับองค์นี้ก็เป็นพระชัยหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนื้อเก่าจริงนะครับขอ500 บาทนะครับขอ500 บาทนะครับรายการที่13นะครับต่อมารายการที่14นะครับ14เป็นพระปิตานะครับหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับพี่เนื้อเมฆสิทธิ์เลยพี่เขียวปีกแมงทับเลยนะครับองค์นี้นี่ผิวเขียวออกปีกแมงทับทิมเลยนะครับนี่ดูนะครับ สวยมากนะครับสวยมากนะครับสำหรับปิดตานะครับหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับนี่โอ้โหเขียวๆเลยพี่เนื้อเมฆสิทธิ์เขียวๆเลยนะครับแล้วเลี่ยมเก่าด้วยพี่เลี่ยมเก่าโบราณนะครับเนี่ย พลาสติกล้าวๆแล้วนะครับไม่ได้เพิ่งเลี่ยมใหม่ๆนะครับพี่เอาไป500 บาทนะครับปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับแค่องค์นี้ก็คุ้มแล้วมั้งพี่เนี่ย ต่อมารายการที่15นะครับ15นะครับเป็นแหวนหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดตโนดหลวงนะครับเนื้อทองแดงนะครับพี่เนื้อทองแดงนะครับเก่าๆสมบูรณ์นะครับขนาดแหวนนี่ นิ้วก้อยผมใส่ได้นะครับน่าจะไม่ใหญ่มากนะสำหรับ พี่ๆตัวเล็กๆนะครับได้อยู่นะครับหรือพี่ผู้หญิงอะไรเงี้ยใส่ได้นะครับสวมได้เลยนะครับสำหรับแหวนหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดตโนดหลวงนะครับวงนี้ เก่าๆเลยนะครับสมบูรณ์นะครับนี่ ใต้ท้องแหวนเป็นแบบนี้นะครับนี่ สวยเก่านะครับสวยเก่านะครับเอาไป500 บาทนะครับเอาไป500 บาทนะครับรายการที่15นะครับนี่เป็นแหวนหัวตัวนะนะครับ ต่อมารายการที่16นะครับ16นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดตโนดหลวงนะพี่นะเนื้อทองแดงนะครับเหรียญกระไหล่เดิมๆยังติดอยู่เลยนะพี่นะ เหรียญเนี่ยกระไหล่ทองยังติดอยู่เลยนะพี่นะตามซอกนะพี่ จะเห็นแบบเป็นกระไหล่เดิมๆนะครับ2498นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับฉลองสร้างกุฏินะครับนี่ สำหรับเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดตโนดหลวงนะครับเหรียญนี้ขอ500 บาทนะครับนี่พี่ดูคราบกระไหล่ดิ กระไหล่ยังติดอยู่ตามซอกเลยนะครับนี่ นะครับเก่าจริงนะครับเหรียญเก่าจริงและสวยคมนะครับ ตัวตัดแบบนี้นะครับเหรียญไม่เบลอร์นะครับเหรียญคมๆเลยนะพี่นะเอา500 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงรายการที่16นะครับเอาไป500นะครับต่อมารายการที่17นะครับเป็น พระหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์ปั๊มซ้ำปี05นะครับองค์นี้เป็นปั๊มซ้ำพิมพ์กลางนะครับ วัดช้างให้นะครับนี่ ดูนะครับร่องรอยการปั๊มนะครับนี่ เห็นรอยเหนอะรอยหนืดไหม นี่เห็นรอยยืดๆไหมพี่เนี่ยรอยเหนอะๆนะพี่เป็นรอยปั๊มคูดๆนะครับ สวยนะครับพี่สวยนะครับสำหรับรูปเหมือนปั๊มนะครับหลวงปู่ทวดนะครับปี05นะครับเป็นพิมพ์กลางนะครับแล้วปั๊มซ้ำไปอีกหนึ่งทีนะครับนี่ สวยสมบูรณ์เลยนะครับองค์นี้นะครับสวยสมบูรณ์ด้านใต้ฐานแนวตะไบเก็บงานเรียบๆนะครับ พระสมบูรณ์มากนะครับรายการที่17นะครับ ขอ500 บาทนะครับมาก่อนปิดก่อนได้นะครับ500นะครับต่อมารายการที่18นะครับ18เป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะพี่นะเนื้ออัปปาก้านะครับองค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับนี่ด้านใต้ฐานนะครับมีรอยจานนะครับ เป็นรอยจานนะครับนี่น่าจะเป็นตัวยันพุทธซ้อนนะครับนี่ เห็นไหมเนี่ยเป็นรอยเล็กๆนะพี่เนี่ย เก่าๆนะครับพี่องค์นี้เก่าๆเดิมๆเลยนะครับแล้วดูนะครับหน้าตานะครับนี่ผิวพรรณนะครับถึงยุคนะครับเป็นอัปปาก้าเก่านะครับเป็นอัปปาก้าเก่าๆเลยพี่เนี่ย นี่ดูด้านข้างนะครับรอยตะบงตะไบนะครับ สมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้เลยนะพี่นะสมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับสำหรับรูปเหมือนปั๊มนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับพี่องค์นี้นะครับขอ500 บาทนะครับตะไบนี้เป็นตะไบโบราณอยู่แล้วนะพี่นะเนี่ยดูตะไบโบราณนะครับ เอา500 บาทนะครับรายการที่18นะครับ500ต่อมารายการที่19นะครับเป็นวัดระฆังนะครับอีกหนึ่งองค์นะพี่นะองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อเหนอะเหนอะหนึกหนึกนะครับ เนื้อนี่เหนอะเหนอะเลยพี่นี่ดูนะครับเป็นเนื้อแบบเนื้อนิยมเลยนะพี่นะออกแบบโซนตุ๊บตับนะครับเนื้อเนี่ยออกโซนตุ๊บตับนะเก่านะครับพี่เก่านะครับพระเนี่ยมวลสารจัดอยู่แล้วนะครับ มวลสารจัดอยู่แล้วนะครับนี่พี่ดูนะครับ โอ้โห นะครับพี่เก่าๆเดิมๆเลยพี่ นี่เห็นไหม แล้วดูด้านหน้านะครับจะมีพวกคราบแป้งนะครับแล้วก็มวลสารเนี่ยก้อนขาวๆนะครับแล้วดูเนื้อพี่เนื้อนี่มันหนึบแบบหนึบไปเลยนะพี่นั่นนะดูนะครับนี่ เกศทะลุซุ้มนะครับพระเกศทะลุซุ้มนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับรายการที่19นะครับองค์นี้ขอ500บาทนะครับเนื้อออกโซนตุ๊บตับนะครับ500นะพี่นะ ขออภัยนะขออภัยนะครับ ต่อมานะครับรายการที่20นะครับ20นี่เป็นพระลีลานะครับพี่เป็นพระลีลาหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อบ้วยวัดมะนาวนะครับพี่เลี่ยมพลาสติกสวยๆนะครับองค์นี้เลี่ยมพลาสติกสวยๆนะครับแค่ค่าเลี่ยมนะพี่ค่าเลี่ยมเนี่ยเลี่ยมก็100แล้วนะครับสำหรับค่าช่างนะครับแล้วไหนจะค่าน้ำมันนะครับที่เดินทางนะพี่นะ เนี่ยค่าน้ำมันก็โอ้โหและค่าเสียเวลาพี่ ผมบอกเลยเนี่ยราคา500นะครับโคตรจะคุ้มนะครับเพราะว่าพี่ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไม่ต้องเสีย ค่าน้ำมันนะครับแล้วก็ ไม่ต้องเสียค่าจัดส่งนะครับเนี่ยผมออกให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเลี่ยมค่าเสียเวลานะครับ เนี่ยรวมๆแล้วก็ 200-300 นะครับพี่นี่แล้วดูนะครับองค์พระก็จะเหลือมูลค่าประมาณ 200-300 บาทนะครับสำหรับพระลีลานะครับหลวงพ่อบ้วยวัดมะนาวนะครับนี่หล่อโบราณนะครับเอา500บาทแล้วกันนะครับพี่องค์นี้เนี่ยเก่าๆเลย500นะครับรายการที่20นะครับ ต่อมา21นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับ2482นะครับเนื้อทองแดงนะครับพี่เนื้อทองแดงนะครับเก่านะครับพี่เหรียญเก่านะครับนี่พี่ดูนะครับ นี่เห็นไหม เก่าไหมพี่เนี่ยเก่าไหมเนี่ยแบบเนี้ยเก่าจริงนะครับแบบนี้เก่าจริงนะไม่ต้องแบบว่ามาแกล้งกงแกล้งเก่าหรือว่าแกล้งเอาอะไรปัดนะครับดูจากโลหะรู้แล้วพี่ แบบนี้เราเห็นเนื้อโลหะนะพี่รู้แล้วนะครับว่ามันเก่ามีอายุนะครับเนี่ย แล้วราคา500ผมบอกเลยแค่ค่าเลี่ยมก็100แล้วพี่เนี่ยตอนเนี้ย ค่าเลี่ยม100นะครับเหลือ400ค่าเสียเวลาพี่อีกค่าเดินทางที่จะไปเลี่ยมอีกพี่ แล้วไหนจะขาดค่าจัดส่งผมอีกโอ้โหทีเนี้ย บอกเลยผมว่า500เนี่ยพี่ได้โคตรถูกนะครับได้โคตรถูกนะครับ ไม่ต้องไปเดินตามหาตามอะไรให้มันปวดหัวเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะพี่นะเนี่ย500จบเลยนะครับ500จบเลยนะครับเนี่ยนี่เหมือนกันนะครับรายการที่22นะครับเป็นงาแกะนะครับอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อกันนะครับหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้ผมยังดูไม่เก่าถึงขนาดหลวงพ่อเดิมนะพี่นะยังไม่เก่าถึงขนาดหลวงพ่อเดิมนะครับแต่เป็นงาแท้แน่นอนนะครับพี่เป็นงาแท้แน่นอนหายห่วงนะครับรับประกันให้นะครับพี่รับประกันให้นะครับแล้วดูพลาสติกที่เลี่ยมนะครับเนี่ย พลาสติกนี้เก่าอยู่แล้วนะครับเขาอาจจะแบบได้มาแล้วเลี่ยมเลยนะครับทำให้ เก่าเฉพาะพลาสติกนะครับแต่งาด้านในเนี่ยพี่ยังไม่เก่านะครับยังไม่เก่าถึงแบบว่ายุคหลวงพ่อเดิมนะครับแต่เป็นงาอ่อนนะพี่นะแต่เป็นงาอ่อนนะครับชัดเจนครับแบบเนี้ย500พี่ไปซื้อที่ไหนได้นะครับเอา500บาทนะครับงาแกะหลวงพ่อกันนะครับ ต่อมารายการที่ 23 นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ เป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกเนื้อโลหะทองผสมนะครับนี่ เห็นรอยขอบข้างไหมนี่ เห็นไหมนี่เป็นรอยประกบข้างนะครับแบบนี้เป็นรอยประกบข้างนะครับของหุ่นเทียนนะครับแล้วพระนี่สวยเลยพี่พระนี่สวยและเดิมเลยนะครับนี่ ดูพวกคราบเบ้านะครับนี่เห็นไหมดินขี้วัวนะครับเขียวๆเลยนะครับพี่สำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับวัดพะเนียงแตกนะครับนี่ เกจิดังนะครับเมืองนครปฐมนะครับพี่นี่ เก่าปึ๊กเลยนะพี่นะเก่าปึ๊กเลยนะครับขอ500 บาทนะครับขอ500 บาทนะครับนี่ พี่ไม่ต้องไปเดินหาให้เหนื่อยนะครับเนี่ย500นะครับเช่าบูชาได้เลยนะครับต่อมารายการที่ 24 นะครับ 24 นะครับเป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะพี่นะองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อพระเนี่ยเก่านะครับพี่มีอายุอยู่แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวดูเนื้อนะครับเนื้อนี่พี่ดูเลยนี่ นะครับพวกคราบลาดำนะครับมีให้เห็นนะครับเม็ดกรวดนะครับเม็ดแร่ต่างๆนะครับมีนะครับพี่มีนะครับและเนื้อเก่าจริงนะครับพี่องค์นี้เนื้อเก่าจริงครับนี่พี่ดูเนื้อดิ นี่ ปึ๊กนะครับพี่ปึ๊กเลยนะครับสำหรับพระสมเด็จนางพญานะครับพิมพ์เข่าโค้งนะครับพี่สวยเดิมๆแบบนี้นะครับสวยเดิมๆแบบนี้นะครับเนี่ยดูนะครับเม็ดแร่เม็ดกรวดนะครับต่างๆนะครับ500 บาทนะครับพี่เอาไป500 บาทนะครับรายการที่ 24 นะครับต่อมารายการที่ 25 นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะครับรุ่น 94 นะครับเนื้อปอกลูกปืนนะครับปี 2500เป็นปี 16 ป่ะน่าจะเป็นปี 16 นะครับรุ่น 94 นะพี่ดูเนี่ย เนี่ยเป็นเหรียญเนื้อปอกลูกปืนนะครับวัดพระพุทธบาทชนแดนนะครับนี่สวยๆเลยพี่เหรียญสวยๆเลยนะครับ นี่ เขาบอกตรงนี้มันจะคดแบบ เนี่ยเขาบอกให้ดูเนี่ยไอ้รอยตัดตรงนี้มันจะเป็นขยิกขยิกนะพี่เห็นไหม เนี่ยดูง่ายๆเลยนะครับเหรียญสมบูรณ์นะครับเส้นขนมงขนแมวนะครับคมๆชัดๆเลยนะพี่นะสำหรับเหรียญ 94 นะครับเนื้อปอกลูกปืนนะครับเอาไป500 บาทนะครับหลวงพ่อทบนะครับ ต่อมารายการที่ 26 นะครับ26 นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะพี่นะเขาเรียกว่าเหรียญใบตำลึงนะครับเหรียญใบตำลึงหลวงพ่อเขียนนะครับวัดสำนักขุนเนนนะครับพี่อำเภอบางบุญนาคนะครับจังหวัด พิจิตรนะครับเป็นเกจิร่วมสมัยกับหลวงพ่อทบนะครับเนี่ยประมาณปี 2400 ช่วงปลายๆนะครับถึง 2500 ต้นๆนะครับประมาณนี้นะครับพี่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญใบตำลึงนะครับหลวงพ่อเขียนนะครับขอ500 บาทนะครับ500 บาทนะพี่นะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะครับแบบนี้เป็นทองแดงเก่านะครับ500นะครับต่อมารายการที่ 27 นะครับ27 นะครับเป็นรูปหล่อฐานเตี้ยนะครับพี่หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับนี่ พี่ดูนะตะไบนะครับนี่ตะไบโบราณนะครับนี่หยาบๆแบบนี้เลยนะครับ หยาบๆแบบว่าเป็นรอยแบบห่างๆนะครับเก่านะครับ แบบนี้เก่านะครับไม่ใช่ไม่เก่านะครับพี่ถ้าดูนะครับหน้าตา ดูกระแสโลหะนะครับเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับสมบูรณ์สมบูรณ์เลยนะครับสมบูรณ์สมบูรณ์เลยนะครับสำหรับรูปหล่อนะครับหลวงพ่อทบพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับองค์นี้เอาไป500 บาทนะครับนี่ดูค่าเบ้าตามซอกนะครับขนาดพระผ่านการใช้นะพี่นะยังดูง่ายขนาดนี้นะครับเอา500 บาทนะครับรายการที่27นะครับ ต่อมา28นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับออกวัดเนินกระปอกนะครับเนี่ยขอ500นะครับ จังหวัดระยองนะครับออกวัดเนินกระปอกนะพี่นะ500 บาทนะครับสวยๆนะครับเหรียญเนื้อทองแดงนะครับนี่ดูหน้าตาของหลวงปู่นะครับนี่ สวยคมชัดนะครับเอา500 บาทนะครับเหรียญวัดเนินกระปอกหลวงปู่ทิมนะครับ500นะครับรายการที่28นะครับต่อมา29นะครับเป็นพระยอดธงนะครับพี่ เป็นยอดธงอยุธยาเนื้อเงินนะพี่นะนี่ องค์นี้เป็นเนื้อเงินเก่าๆเลยนะครับนี่ดูนะครับ นี่หนักตึงนะพี่นะองค์จริงเนี่ยหนักตึงนะพี่นี่ เป็นยอดธงอยุธยานะครับขอ500 บาทนะครับ500 บาทนะครับหน่วงมือเลยพี่เนี่ยหน่วงมือเลยแบบหนักเลยพี่เป็นเนื้อเงินนะครับสำหรับยอดธงอยุธยาองค์นี้นะครับเอาไป500 บาทนะครับรายการที่29นะครับสวยๆนะครับพระคมๆนะครับ500นะครับต่อมารายการที่30นะครับ30นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะครับวัดดอนไร่ปี12นะครับเป็นเหรียญรูปทรงเสมานะครับ แล้วดูนะครับนี่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับวัดดอนไร่นะครับ2512นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับพี่เหรียญสวยสมบูรณ์นะครับนี่เดิมๆเลยพี่เหรียญเดิมๆเลยนะครับใบหน้าใบตาชัดเจนนะครับ นี่ นะครับสมบูรณ์สมบูรณ์สวยๆแบบนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะปี12นะครับขอ500 บาทนะครับรายการที่30ต่อมา31นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับพิมพ์มือกำนะครับพี่องค์นี้เป็นมือกำนะครับเนื้อโลหะนะพี่ เก่าอยู่แล้วนะครับโคตรเก่าอยู่แล้วนะครับ นี่ดูนะครับ เก่าๆเลยนะพี่นะสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับพิมพ์มือกำนะครับ2483นะครับ ขอ500 บาทนะครับแบบนี้นะโลหะแบบนี้พี่เนี่ย เก่าอยู่แล้วนะครับเก่าถึงยุคนะครับเดิมๆเลยพี่เนี่ย ดูง่ายนะครับดูง่ายนะครับ500นะครับ ต่อมารายการที่32นะครับ32นะครับเป็นพระรอดนะพี่นะมหาวันนะครับเนื้อเขียวนะพี่นะองค์นี้ออกเนื้อเขียวเลยพี่นี่ เดี๋ยวดูนะครับนี่ พวกปกโพนะครับเด้งๆคมๆนะครับพระสวยนะครับนี่พระสวยนะครับสมบูรณ์นะครับพี่องค์นี้สมบูรณ์นะครับใครว่าไม่สวยนะครับองค์นี้ไม่ใช่นะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์อยู่นะครับสำหรับพระรอดมหาวันนะครับเนื้อเขียวก้านมะลินะครับ เอาไป 500 บาทนะครับ เอาไป 500 บาทนะครับ สวยเดิมๆแบบนี้นะครับ รายการที่ 32 นะครับ 32 นะครับ ต่อมา 33 นะครับ อันนี้ไม่ทราบหลวงพ่อนะครับพี่เป็นเหรียญพระพุทธเก่านะครับ น่าจะยุค 24 กว่านะพี่นะเนี่ยน่าจะยุค 24 กว่าเนี่ยดูขอบคงขอบข้างนะครับ ดูโลหะความเก่านะพี่เก่าจริงนะครับ เนี่ยเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ นี่เก่าๆเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่สำหรับเหรียญเก่านะครับ24 กว่านะครับ ไม่ทราบหลวงพ่อนะครับเป็น พระพุทธนั่งนะครับนี่ดูนะครับเอา500นะครับ อันนี้ไม่ทราบหลวงพ่อนะครับ ขอ500 บาท ต่อมา 34 นะครับ 34 เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับ วัดสวนขันนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับนี่ ดูความคมชัดนะครับ ความสวยความเดิมนะครับ เนี่ยให้พิจารณาจากองค์พระนะครับ ไม่ต้องพิจารณาจากคำพูดผมนะครับนี่ให้ดูตัวหนังสือนะครับนี่ความคมความเรียบนะครับ ใบหน้าใบตาชัดเจนนะครับ เหรียญนี้ขอ 500 บาทนะครับ รายการที่ 34 นะครับ ต่อมารายการที่ 35 นะครับ เป็นปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะครับนี่ เก่านะพี่นะโคตรเก่านะครับสำหรับปิดตาหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะครับ ขอ 500 บาทนะครับ ขอ 500 บาทนะครับ เก่าจริงนะครับ แบบนี้เก่าจริงนะครับ พระเขาล้างๆมาหน่อยนะพี่นะ พระล้างๆมาหน่อยนะครับ เอาไป 500 นะครับ ปิดตาหลวงพ่อเดิมนะครับ รายการที่ 35 นะครับ ต่อมา 36 นะครับ เป็นนางพญาพิมพ์เทวดานะครับนี่ ดูพวกแร่นะครับนี่พี่ดูพวกแร่นะครับนี่ แล้วดูพิมพ์นะครับ เนี่ยเก่ามากนะครับ เก่ามากนะแล้วดูแร่ดูอะไรนะพี่เนี่ย ดูดินดูอะไรนะพี่เก่าๆเนื้อแห้งๆแบบนี้พี่ 500 บาทนะครับสำหรับนางพญาพิมพ์เทวดานะครับเนี่ย เอา 500 บาทนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ รายการที่ 36 นะครับ ต่อมา 37 นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่วัดหนังนะครับ หลังยันสี่นะครับ เดี๋ยวดูขอบข้างนะครับนี่ ขอบข้างนะครับยังเห็นรอยขยักขอบเลื่อยนะครับ ยังเห็นรอยขยักของรอยเลื่อยนะครับพี่เนี่ยเหรียญมันมนนะพี่นะผ่านการใช้นะครับแต่ตามซอกนะพี่ยังเป็นรอยเลื่อยอยู่เลยนะครับ ยังเป็นรอยเลื่อยฉลุอยู่เลยนะครับพี่สำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดหนังนะครับ หลังยันสี่นะครับพี่เนื้อทองแดงนะครับ เก่าถึงยุคนะครับ แล้วตัวเหรียญเป็นเหรียญขอบข้างเลื่อยนะครับ เป็นเหรียญขอบข้างเลื่อยนะครับ เก่าๆเดิมๆเลยพี่ เหรียญไม่มีบวมนะครับ ขอ 500นะครับ ขอ 500 ต่อมารายการที่ 38 นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งนะครับ ปี 2484 นะครับ 2484 นะครับ เหรียญเก่านะครับเดิมๆพี่นี่เหรียญเดิมๆสวยๆเลยนะครับ เอา 500 บาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะครับ มาก่อนปิดก่อนได้เลยนะครับ 500 บาทนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามคุ้มค่า คุ้มราคาแน่นอนนะครับ อย่าลืมติดต่อสอบถามโทรเข้ามานะครับ สวัสดีครับ